วัสดีครับคุณมนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางมูลนิธิดรกรเนี่ยมีความยินดีนะครับที่ได้มาดูแลนะครับสวนสวนของคุณวรรณาวันนี้สวนคุณวรรณาคือข้าวโพดนะครับเดี๋ยวเท้าความนิดนึง
ค่ะ
เอ่ออะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณวรรณาเนี่ย เอ่ออยากจะใช้สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้ที่เราจะกำลังจะทำกัน
อ๋อ ก็เห็นได้ผลผลิตดี แล้วก็พืช ดูสมบูรณ์ เขียว ค่ะคือ
ก็ไปเห็นเห็นจากแปลงข้างๆซึ่งเป็นคนรู้จักกัน
ค่ะ ค่ะ
เห็นเห็นเขาตั้งแต่เริ่มใช้จนกระทั่งเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเราเลยเกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ครับครับมูลนิธิดรกรเนี่ยก็มีเขาเรียกว่า นโยบายนะครับหรือ จุดมุ่งหมายนะครับที่จะส่งเสริมภาคการเกษตรนะครับให้ได้ทำเกษตรได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นเกษตรที่ยั่งยืนจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีการมาดูแลนะครับตั้งแต่วิธีการเเริ่มต้นตั้งแต่การเป็นถ้าเป็นกล้าก็คือดูแลตั้งแต่กล้าถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดก็ตั้งแต่ตั้งแต่เมล็ดเลยว่าทำยังไงนะครับและถ้าเกิดเราดูแลทุกช่วงอายุได้หมดนะครับ ดูแลให้ทำเกษตรได้อย่างเข้าใจแล้วไม่ยุ่งยากด้วยผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวนะครับวันนี้ พี่วนาก็รู้แล้วผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยวเราจะค่อยพูดถึงว่าตอนนั้นคืออะไรนะครับ ความประทับใจจาก ไร่มัน
ค่ะ
ที่ทำให้คุณวรรณาเนี่ย
ค่ะ ใจขึ้น
เกิด
<chuckles> เกิด <laughs>
ใจขึ้นเลย มันประทับใจนี่มันมีความต่างไงสมมติสมมติเราเนี่ยเราไร่หนึ่งเนี่ย เราไร่หนึ่งได้กี่กี่ตันนะ
ได้ หก ตันค่ะ
ไร่เขาได้กี่ตัน
ได้ แปด ตัน
ไร่เขาที่ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นชื่อผลิตภัณฑ์อะไรรู้ไหม
ของดอกเตอร์
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ของท่านดรกรเองนะครับตัวนั้นครับก็คือเดี๋ยว
ค่ะดอกเตอร์
วันนี้จะมีทีมมูลนิธิเนี่ยมาดูแลด้วยโดยการใช้โดรนบินให้นะครับเพื่อจะประหยัดเวลาแล้วก็เกิดผลให้สูงสุดด้วยนะครับ เอ่อก่อนหน้านั้นปลูกมันเหมือนเขา
ค่ะ
เราก็ได้ผลผลิตน้อย
ค่ะ
แล้วรอบต่อไปนี่คือเปลี่ยนมาเป็นข้าวโพด
ข้าวโพด
เอ่อนี่คือรอบแรก
ค่ะ
เพิ่งใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งไปหนึ่งครั้งที่สารที่เราพูดกันมาสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจไหมฮะ
ค่ะ ประทับใจค่ะ
เขียวมาก
เขียว <chuckles>
ครับ นี่มันบ่งบอกถึงอนาคตที่เขาจะเป็นฝักที่สมบูรณ์นะครับถ้าใบแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือคือคุณวรรณาเป็นนักเกษตรอาชีพอยู่แล้วอ่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้าอย่างนี้นี่คือผลจะเป็นยังไงถูกไหมครับก็
ค่ะ
นี่ก็เห็นจากสีหน้าแววตาแล้วมีมีมีความมั่นใจมากมายเลยครับ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกยินดีไหมครับที่มูลนิธิของเราได้เข้ามาดูแลจริงๆครับ
ค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ <chuckles>
จากประทับใจผลิตภัณฑ์แล้วมูลนิธิเข้ามาดูแลอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เราก็จะดูแล คุณวรรณาอย่างนี้จนกระทั่ง เก็บเกี่ยวผลผลิตเลย เราจะได้รู้ว่าทำให้คุณวรรณาเนี่ยมีความมั่นใจในการทำเกษตรอย่างยั่งยืนยังไงมีวิธีการที่ถูกต้องยังไงส่งเสริมการเกษตรให้แบบ ให้ให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดียังไงนะครับตาม สโลแกนของมูลนิธิเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยว พี่คุณวนามีมีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องเกษตรผ่านช่องของท่านดรกรไหมครับ
อ๋อ ก็อยากให้เกษตรกรมาหันใช้ผลิตภัณฑ์ ของ ดร. Gon Sukkasem อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปุ๋ยก็เริ่ม ราคาก็เริ่มขึ้นแล้ว
อื
ค่ะ
ม
ก็คือถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็คือจะช่วยลดต้นทุน ค่ะ แล้วก็ได้
ครับ
จะได้ผลผลิตดี ๆ ค่ะ
ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้กำไรส่วนต่างขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่แค่ลงทุนเหมือนเดิมแต่ได้กำไรเพิ่มขึ้นลงทุนน้อยกว่าเดิมด้วย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดทุกทุกเอ่อ ที่ว่าทุกแปลงหรือทุกไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะได้ผลแบบนี้เหมือนกันทุกคนคือลดต้นทุน
อา ค่ะ
แล้วก็เพิ่มผลกำไร
อา
นะจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปติดตามการทำงานโดยการใช้โดรนแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรที่อยากจะพูดคุยกันเดี๋ยวเราก็มาคุยกันผ่านช่องท่านกรอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราตัดไปดูการบินโดรนกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราพูดกันถึงเรื่องลดต้นทุนเนี่ย คือคุณวรรณเพิ่งทำข้าวโพดเนี่ยรอบแรกถูกไหมครับแล้วก็ฉีดไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ในการประหยัดเนี่ยลองลองพูดเป็นจำนวนเอ่ออย่างปุ๋ยนี่พูดเป็นเป็นกิโลเป็นลูกเป็นตันเป็นยังไงฮะลอง
อ๋อ เมื่อก่อนที่เคยใช้กับข้าวโพดนี่จะตกไร่ละลูกอะค่ะ
ไร่ละลูก
ค่ะ
ครับ
ก่อนที่ว่าทำรุ่นแทกร่องเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ปีนี้ใช้ไป หก ลูก แล้วก็ฉีด อาร์ที
ไร่ละลูกก็คือสิบสามไร่สิบสามลูก
สค่ะ สิบสามไร่
ตอนนี้สิบสามไร่เหลือหกลูกนั่นหมายถึงประหยัดกว่าครึ่งเกินกว่าครึ่งไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือเบื้องต้นที่ได้เริ่มประหยัดแล้ว
ค่ะ
แล้วอนาคตต่อไปหมายถึงต้องดูแลในช่วงต่อไปนี้ก็คือตัดไปเลยเหลือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งอย่างเดียว
ค่ะ จะฉีดอย่างเดียว
ก็ก็ก็ทำให้เห็นแล้วว่าขนาดแค่เราเริ่มต้น
ค่ะ
คือประหยัดแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ไม่ดีนะแต่สังเกตดูครับใบฮะดูสีใบครับดูความหนาความชุ่มชื้นของใบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับการเราที่เราบำรุงเหมือนเมื่อก่อนเลย
ค่ะ
แต่เราไม่บำรุงแบบหมายหมายถึงว่าปุ๋ยปุ๋ยเรานี่ตัดไปกว่าครึ่งเลยจากสิบสามเหลือแค่หก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งแค่นั้นซึ่งราคาอยู่หลักร้อย
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ตอกย้ำให้กับเจ้าของสวนหรือผู้ทำการเกษตรได้เองว่า มันประหยัดจริงลดต้นทุนจริง
ค่ะ ลดต้นทุนจริง ๆ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่คือเบื้องต้นเดี๋ยวเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเดี๋ยวเรามาติดตามดู
ค่ะ ค่ะ
แต่ ผมยืนยันได้จากประสบการณ์ที่เห็นมาหลาย ๆ ที่ว่าผลผลิตเนี่ยได้ดีแน่นอน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าลึกๆ คุณวนาก็สามารถที่จะยืนยันกับตัวเองได้เพราะว่าไปเห็นด้วยตามาแล้วกับหลาย ๆ ที่
ค่ะ
ครับ นี่ก็คือการพูดคุยกันในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดแล้วก็ ความปลอดภัย
ค่ะ
เป็นสารปลอดภัย
ใช่
คุณคุณวนารู้ใช่ไหมตัวนี้เป็นสารปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราเวลาเราพ่นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวละอองจะเข้าหูเข้าตาไม่มีการมีสารพิษ
ค่ะ ปลอดภัย ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เวลาอนาคตข้างหน้าเรามีเงินจากการทำเกษตรมากมาย เราไม่ต้องเอาเงินนั้นไปรักษาโรคจากเกิดจากสารพิษเลย
ค่ะ
นี่ก็เป็นความสุขที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ ติดตามชมนะครับในช่องธนกรสุขเกษมนะครับ โดยมูลนิธิท่านธนกรสุขเกษมนะครับ เพื่อเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดีครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
อา
นี่ครับ สารปลอดภัย ยืนยันได้ คือที่ที่เราต้องใช้โดรนเนี่ยก็คือในเรื่องของเวลา
ค่ะ
ถ้าเราไม่งั้นไม่งั้นเราจะไปดูแล ยากมาก
เวลาแล้วก็ความทั่วถึงอะสม่ำเสมอ
ใช่ แล้วในอากาศเนี่ยมันมีแร่ธาตุไนโตรเจนอยู่ในนั้น
อืม
ซึ่งทำไมถึงใบเขียว
อืม
เพราะว่าไนโตรเจนปุ๊บเนี่ยมาจับตัวกับ อาร์ ดี ปุ๊บมัน อาร์ ดี เขาจะแตกตัวเพิ่มไนโตรเจนให้ไนโตรเจนเนี่ยมันจะทำให้ใบนี่สร้างคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ก็จะเป็นสีเขียวอย่างที่เห็น
อือ ๆ ๆ
นี่แหละครับ เพราะคนเข้าใจว่าปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากดินหรือว่าเคมีที่เขามาขายปุ๋ย
อือ ๆ
ในอากาศนี่ก็ไนโตรเจนเยอะมาก
อืม
แต่ว่าไม่มีใครเอามาใช้
อืม
พอเอา อาร์ ดี มาใช้ก็มันดึงไนโตรเจนลงมาด้วย
อืม
แล้วใน อาร์ ดี มันมีธาตุแร่ธาตุอาหารมีกรดอะมิโนอะไรอยู่ในนั้นเยอะซึ่ง
อืม
เขาจะมีสมมติว่าบางคนใช้ฮอร์โมนเนาะ
ค่ะ
ฉีดไปปุ๊บ แดดก็จ้านี่แหละฉีดสักพักมืดมาฝนตก
อา
โอ้ปวดหัวเลยฮอร์โมนที่ฉันฉีดไปหมด โดนฝนไง
อา ค่ะ
แต่ อาร์ ดี ฉีดปุ๊บฝนมายิ่งเพิ่มประสิทธิภาพครับ
อ๋อ
นี่ถึงจะบอกว่ามันมีทีเด็ดอีกหลายอย่าง
อ๋อ
ยิ่งมีน้ำเนี่ยทำให้เขามีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก
อืม
แต่ถ้าฮอร์โมนชนิดอื่นที่ผมเคยได้ยิน พี่น้องเกษตรหรือเจ้าของเจ้าของสวนเขาบอกอะนะ
ค่ะ
ฉีดฮอร์โมนไปปุ๊บนี่ต้องคอยดูฟ้าฝนนะ
อา
ฉีดไปปุ๊บแล้วฝนมาปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยต้องฉีดสารจับไฟให้อีกอะไรอีก
ถูก ใช่
แต่อันนี้ไม่ต้องครับไม่มีสารจับไฟไม่มี อะไรทั้งนั้นอ่ะ
อา
ล้วนๆเลย
ฝนตกมาก็คือชะล้างไปหมด
ถ้าเป็นฮอร์โมนที่เขาใช้กันนะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ยิ่งมีน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วทำประสิทธิภาพกันอย่างสุดยอดนะครับ
อืม
คืออันนี้มันเป็นงานงานวิจัย
อืม
เป็นเป็นงานวิจัยของท่านดร.Gon Sukkasem นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านได้รับการรับรองจากภาครัฐ นะครับ ด้วยดีกรีที่ท่านจบปริญญาเอกที่มหาลัยธรรม มหาลัยเกษตรศาสตร์โทษทีครับมหาลัยเกษตรศาสตร์สาขาปฐพีวิทยา ซึ่งในเมืองไทยไม่ใช่มีใครจะจบได้ง่ายแล้วท่านก็ไปได้รับการรับรองที่อเมริกาด้วยในเรื่องของ สารตัวนี้
อา
นะครับ ไม่ใช่รับรองแค่ภาครัฐไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจสบายใจได้จริงๆท่านทำเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะเอ่อเอาไว้ใช้ในสวนไร่ท่านนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ท่านมองว่า จุดเริ่มต้นเลยนะท่านทำเพื่อพืชข้าว
อืมๆ
เพราะส่วนใหญ่เกษตรชอบทำข้าว
ค่ะ
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิท่านไปทดสอบที่ ผ่านจากห้องทดลองเรียบร้อยคือได้ผลแล้วไปทดสอบที่แถวภาคอีสานทุ่งกุลาเนี่ยข้าวหอมมะลิ
อ๋อ
ได้ผลอย่างน่าพึงพอใจที่นั่นใช้กันแบบ คือผลผลิตก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เข้าใจอะไรครับแล้วก็ลดต้นทุน
อาๆค่ะๆ อา
และข้าวหอมหอมกว่าที่เคยหอมด้วย
อา
คือมันไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของต้นพืชถึงถึงมีชื่อว่าสารสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพต้นพืชทั้งหมดเหมือนอย่างคนเราเนี่ยถ้าประสิทธิภาพร่างกายเราดีเราสามารถจะทำอะไรก็ได้หมดพืชเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ถ้ารากดีต้นดีใบดีทุกอย่างจะดีหมดเลย
อืม ค่ะ
ครับ ต่อให้วันนี้สารอาหารเยอะแยะแต่รากไม่แข็งแรงใบไม่สังเคราะห์แสงไม่ได้เขาก็ไม่สามารถสร้างตัวเองได้นี่ครับ อาร์ ดี มีประสิทธิภาพในการทำได้ทั้งหมดนี้เลย
อืม
ครับ แล้วบางคนเกษตรบางบางท่านบางคนอ่ะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันอย่างนี้แล้วมันจะได้ผลเหรอมันไม่เห็นอะไร
อืม
เพราะจริงๆแล้วต้นพืชเนี่ย เขาจะดูดสารอาหารจริงๆเขาไม่ได้ดูดน้ำเปียกๆหรือน้ำเป็นเม็ดๆนะเขาจะดูดเป็นไอ
อืม
อาร์ ดี เนี่ยเมื่อเป็นละอองในอากาศปุ๊บเนี่ยกระทบกับชั้นอากาศที่มีอยู่เนี่ย
อืม
แล้วเขาเป็นตัวเขาเป็นไอเลยนะเป็นละอองที่มองไม่เห็นเลย
ค่ะ
นั่นแหละครับปากใบเขาจะใช้งานได้ทันทีเหมือนอย่างเรากินอาหารเสริมที่เขาสกัดมาแล้ว
อืม อา
คือเราไม่ต้องย่อยอ่ะ
ค่ะ
เข้าไปปุ๊บดูดซึมใช้งานและประสิทธิภาพสูงอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนั้น
อืม
นี่ภาพบรรยากาศในการดูแลนะครับ สวนข้าวโพดนี้ของคุณวรรณานะครับโดยการใช้โดรนนะครับบิน นี่ก็เกิดจากการอำนวยการนะครับของ มูลนิธิของท่านดร.Gon Sukkasem นะครับเพื่อจะดูแลนะครับ สวนพืชไร่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้มีคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับ ยืนยันอีกทีนะครับว่านี้ไม่ใช่สารกระตุ้น นะครับเพราะถ้าเป็นสารกระตุ้นจริงเนี่ยจะใช้ได้กับพืชปลูกได้ไม่กี่รอบไม่กี่ครั้งนะครับพืชจะมีความโทรมแล้วก็ผลผลิตจะลดลง แต่ใครที่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อย่างต่อเนื่องแล้วจะรู้ว่า ดินเองนะครับ ดินที่เคยไม่ค่อยดีก็จะดีขึ้นน้ำที่เคยแย่ๆในบริเวณรอบๆก็จะดีขึ้นไม่ใช่แค่ต้นพืชอย่างเดียวนะครับที่ อาร์ ดี ดูแลดูแลไปถึงระบบดิน และน้ำพูดง่ายๆว่าดูแลระบบนิเวศเลยนะครับ อาร์ ดี เขาจะมี สารที่อยู่ในนั้นจะปรับสภาพพื้นดินนะครับ ให้มีคุณภาพนะครับ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงลดปุ๋ยไปได้เยอะแยะ
อา
แล้วถ้าใช้ อาร์ ดี อย่างต่อเนื่องยาวๆเนี่ย ปุ๋ยเนี่ยแทบไม่ต้องได้ใช้ก็ได้เลย
อืม
นะครับ เพราะ อาร์ ดี เขาสามารถทำให้ดินเนี่ยมีคุณภาพที่เหมาะสมที่ต้นพืชจะเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ
อ๋อ
ก็อย่างที่พี่คุณวรรณาบอกนะครับว่าเกษตรกร ท่านใดนะครับที่ ต้องการนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำพืชไร่ ครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นคำตอบที่ดีที่สุดในยุคนี้และอนาคตนะครับ อย่างการคุณวรรณาในทำเกษตรลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังกับข้าวโพดสลับกันเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ๊ย หลายปีแล้วค่ะ สามสิบ สี่สิบ
สามสิบปี เราผ่านกับอะไรมาเยอะสามสิบปีเนี่ยยังไม่เคยเจออย่างนี้เลย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นโชคดีย้อนไปเมื่อสามสิบปีถ้าได้เจออันนี้เลยป่านนี้คุณวรรณาหรือพี่วรรณาของเราเนี่ยน่าจะ เอ่อมีความมั่งคั่งใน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 ที่ว่ามีเศรษฐกิจที่ดีมากๆแล้ว
ใช่ <chuckles> ค่ะ
แต่ไม่สายครับมาเจอตอนนี้คุณคุณวรรณายังยังแข็งแรงอยู่ยังมีโอกาสที่จะได้ใช้ผลผลิตได้ใช้เงินจากการทำเกษตรที่ประสบความสำเร็จตรงนี้ได้เพราะตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะทำอีกไม่น่าจะเกินห้าปีก็สามารถจะมีเงินหมุนเวียนในครอบครัวได้อย่างมากมายแล้ว
อืม
เพราะอย่างที่เราคุยกันว่าลดลดต้นทุนเพิ่มผลการผลิต
ค่ะ ค่ะลดต้นทุน ค่ะ
ทำซ้ำๆไปแต่นี้เงินเราก็จะมากมาย
อืม
ครับ แล้วก็สุขภาพก็จะดีด้วย
ค่ะ
ใช้เงินได้อย่างสบายใจไม่ใช่เอาเงินไปรักษาตัวเอาเงินไป ซื้อของที่อยากจะซื้อไปในสถานที่ที่เราอยากจะไป
อา
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ได้อย่าง
ค่ะ
สบายใจครับ และที่ว่าจะไป อีกจุดหนึ่งที่ว่าจะไปดูแลเองโดยการจ้างโดรนเนี่ยอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ทาง ไปทางน้ำรอกอะค่ะ
นะครับ
ข้ามสายเอเชียไป
อืม
หลัง อบต. น้ำอ่างค่ะ ตรงไปก็ไกลอยู่ค่ะ
อ๋อ จ้างโดรนเนี่ยเป็นเป็นคนรู้จักกันหรือไงครับอืม
ค่ะ คนรู้จักกัน
แต่อันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ท่านดรกรเนี่ยเอาโดรนเอาทีมงานมาทำให้ฟรีๆเลยเนี่ย
โอ้ ดีมากเลยค่ะ <laughs>
<laughs> คืออนาคตอ่ะท่านท่านดรกรเนี่ยมีแนวคิดว่า จะมีโดรนอยู่ทุกจังหวัด ท่านยังการจะช่วยเหลือคนทั้งประเทศจริงๆแต่นี่เป็นการที่เรามูลนิธิเราเพิ่มก่อตั้งได้ไม่นาน
อืม อืม
นะครับทุกอย่างต้องใช้ต้นทุน
ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะ ขอนะครับน้ำใจนะครับจากผู้มีใจบุญแล้วก็ผู้ที่มี กองทุนที่มากพออยู่แล้วนะครับถ้าจะร่วมสมทบทุนนะครับกับมูลนิธิกรเนี่ยเราก็ยินดีนะครับเราต้องอาศัยกองทุนที่มหาศาลนะครับ
ค่ะ
เขาเขากรดรกรเนี่ยมีมีมีน้ำใจดีมากนะที่ผมไปสัมผัสอ่ะ
ค่ะทำเพื่อชาวไร่
ใช่ครับคือท่านตระหนักว่าท่านนี่คือลูกชาวไร่มาก่อน
อา
แล้วท่านก็เคยทำเกษตรแบบ ล้มล้มลุกลุกยืนยืนนั่งนั่งแบบไม่ไม่สำเร็จแท้จริง
อาใช่ อา
แต่วันนี้ท่านมาเจอเครื่องมือที่ดีที่สุดคือ RD สองห้าห้าหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกท่านไม่คิดที่จะอะไรท่านทำแค่ท่านเองท่านก็มานึกอีกทีว่า
อา
เอ มันแล้วคนอื่นก็จะต้องเป็นอย่างนี้อีกกันไปอีกกี่รุ่นอีกกี่เท่าไหร่นี้เขาก็เลย
ใช่
ท่านก็เลยเนี่ยเอา เงินส่วนตัวทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยลงทุนทั้งหมดเนี่ย โดนชุดหนึ่งก็ห้าแสนแล้วครับ
ค่ะ
ท่านก็ซื้อมาสามสี่ชุด
อืม
เพื่อที่จะมาบินฟรีๆแบบเนี้ย ให้กับพี่น้องเกษตรอ่ะ ท่านไม่ได้จริงๆท่านไม่ได้เน้นที่เพื่อจะขายผลิตภัณฑ์นะ
ค่ะ
แต่ พวกพวกผมก็เลยบอกว่าท่านทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงิน ถ้าเรามูลนิธิเรายังไม่มีคนบริจาคมาเยอะๆจริงๆเนี่ยอันไหนจำหน่ายในระบบบริษัทได้ก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
คิดว่าพี่น้องเกษตรกรทุกคนน่าจะเข้าใจเพราะว่าปกติเขาก็ซื้อกับที่อื่นอยู่แล้วแล้วก็ซื้อแพงด้วย
ใช่ อา ใช่
อ่าและอันนี้มันไม่ได้แพงแล้วมันได้ผล
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยท่านอยากจะแจกเลยนะ
อ๋อ
บอกว่า คือถ้าวันหนึ่งมีคนบริจาคเข้ากองทุนมากพอ
อืม
แน่นอนเดินสายทำให้ฟรีแจก ครับ
อืม
ก็ยอมรับน้ำใจว่าท่าน ทุ่มให้เกษตรจริงๆ
ค่ะ
ผมไม่ได้เรียนเกษตรมาไม่รู้เกษตรนะ
อา
ผมเป็นจบช่างกลโรงงานมา
อืม
แล้วก็มาทำเป็นอาชีพนักดนตรี
ใช่ คือลดต้นทุน แล้วก็อยากได้ผลผลิตที่สูง ๆ ได้ราคา ช่วงที่จังหวะที่ว่าราคาดี อา ได้ผลผลิตดี ก็คือก็โอเค <chuckles>
ครับ ธรรมดานะครับเรา
ค่ะ
เราเป็นทั้งนักทำนักขายด้วยอ่ะ
ค่ะ
เราก็อยากทำให้มันออกมาดีเพื่อเราที่จะขายได้ได้ราคาดีๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดกับการทำงานเกษตรของเราต่อไป ยิ่งเราได้ผลกำไรมากๆโอกาสที่เราจะขยายงานเราก็เยอะขึ้นโอกาสที่จะเราจะกำไรมากขึ้นพอถึงจุดจุดหนึ่งเราก็สามารถพักได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่เราสามารถใช้เงิน
อืม
ให้ จ้างวานน้องๆพี่ๆที่เขายังไม่ทำของเขาเองเขามารับจ้างทำได้เราก็ไม่ต้องทำแล้ว
ค่ะ
ครับถึงจุดนั้นครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา